เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin เอาละครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ Lucky Champions League เช่นเคยครับวันนี้เป็นรอบ 8 ทีมนะครับผมเป็นการเจอกันระหว่างคุณอามีนและก็คุณวานเนี่ยผมรอบนี้ก็มากับ GroupD เลยครับทั้ง2คนครับ ฝั่งของคุณอามีนครับผมมากับแผน 4-3-1-2 ครับผมเป็นแผน meta เช่นกันครับสำหรับแผนนี้มีหน้าเป้าเป็นคิริยานเอ็มบัปเป้ครับ แล้วก็เชฟเชนโก้นะครับผมมีกลางเป็นเมสซี่ครับส่วนกองกลางและก็หลังก็ตามภาพเลยนะครับ ส่วนฝั่งของคุณวานเนี่ยผมก็มากับแผน 4-4-2 นะครับผมมากับทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผม ก็มีหน้าเป้าเป็นซอรอสครับกับเอ็มบัปเป้ครับส่วนปีกทั้งสองข้างมีเมสซี่แล้วก็มี คารัสเคเรียนะครับผมก็ตามภาพเลยครับในส่วนของกลางและก็หลังครับเดี๋ยวมาดูคู่นี้เป็นการเจอกันครั้งแรกครับจะเป็นยังไงผลชนะ ก็จะเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบเลยครับถ้าใครชนะได้ครับสำหรับแมตช์นี้ เขาครับฝั่งเชลซีเคลียร์บอลก่อนครับแต่ไม่ผ่านเลยครับ เป็นฝั่งของ ปารีสครับโยนมาจังหวะนี้เอ็มบัปเป้เอาบอลลงแล้วก็ซัดเรียบร้อยไปแล้วครับโอ้โหเอาตั้งแต่ต้นเกมเลยครับผม ฝั่งของคุณวานเลยครับผมเปิดก่อนได้เปรียบครับจังหวะนี้ เหลือฝั่งเชลซีครับเบคแฮมต่อบอลกันเนียนตาครับสำหรับเชลซี แล้วเชฟเชนโก้พีคลูกนี้ได้ยิงครับแต่ว่ายังไม่เข้าครับลูกนี้ เป็นนากาตะครับเกี่ยวมา เอ็มบัปเป้ชิงกันเชฟเชนโก้แทงต่อเมสซี่เมสซี่ตัดไม่ได้ครับ เมสซี่ จ่ายลูกนี้ก็ลึกไปครับแต่ว่ายังไงยึกยักกันครับจังหวะนี้โอ้เกือบได้ลูกที่2เหมือนกันครับฝั่งปารีสแต่ยังดีที่แบบประตูยังออกมาเร็วนะครับ เอ็มบัปเป้ ยกให้เอ็มบัปเป้ครับจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ถึงแล้วปาดเข้ากลางมาเรียบร้อยครับโอ้โห 2-0 ไปแล้วครับสำหรับฝั่งของคุณวานครับโอ้เอาตั้งแต่นาทีที่แบบ แป๊บเดียวครับได้ลูกที่2ครับ นาทีที่20กว่าๆแล้วลูกนี้โอ้โหซัดเลยครับ แล้วเรียบร้อยเลยครับอังเดรเชฟเชนโก้ครับลูกนี้ตีตื้นขึ้นมาครับเป็น1-2ครับฝั่งของคุณอามีนครับเอาเลยครับ เกมเริ่มกลับเข้าสู่เกมได้แล้วครับตอนนี้อีกลูกเดียวครับขอแค่อีกลูกเดียวครับเชลซีก็จะกลับขึ้นสู่เกมครับแล้วจังหวะนี้ปั่นดื้อๆโอ้โหเรียบร้อยเหมือนกันครับ เอาเลยครับ 2-2 ครับแมตช์นี้ ต้องมาลุ้นเลยครับว่าใครจะเข้ารอบครับถ้าจบแบบนี้เนี่ยมีเตะจุดโทษแน่นอนครับ ยังไงครึ่งแรกยังอยู่ที่ 2-2 ครับตอนนี้ แทงต่อเนื่องมาเมสซี่ถึงแล้วคืนมาลูกนี้จะยิงจ่อๆเลยครับโอ้ไม่เข้าครับยังติดเซฟครับลูกนี้ เอาครับปาดออกมาเทนาโน วนแล้วจ่ายมาจังหวะนี้ไม่ผ่านครับ เอ็มบัปเป้วนเหมือนกันเอ็มบัปเป้ฝั่งเชลซีครับ แทงต่อเนื่องมาไม่ผ่านนากาตะชิงต่อมายังไงไม่ได้ยิงเลยครับแล้วไปเสียบลูกนี้ก็ โดนใบเหลืองไปเลยครับฝั่งเชลซีครับ ไปต่อครึ่งหลังครับคู่นี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวครับเริ่มเกมครับฝั่งปารีสเคลียร์บอล แล้วแทงมาที่เอ็มบัปเป้ คารัสเครเรียยกมาให้แบบนี้แล้วพัก เอาบอลลงอย่างสวยครับแต่ไม่ได้จบเลยครับลูกนี้เอ็มบัปเป้ นากาตะยึกยักแล้วจ่ายแทงออกมาไม่ผ่านครับไม่ถึงดีมาโก้ครับจังหวะนี้ เอ็มบัปเป้โขกคืนเลยครับ เอาแล้วเป็นซอลอสเลยครับลูกนี้จะไม่ จะจ่ายก็ยังไงยังไงครับลูกนี้จะเอาไปยิงเองก็แบบโดนสกัดก่อนเลยครับ เชลซีครับยังไง เชลซีเชฟเชนโก้ให้มาที่เอ็มบัปเป้แล้วหลุดมาแล้วครับหลุดมาแล้วแตะผ่านมาหนึ่งผ่านไม่ผ่านออกข้างมานากาตะเปิดลูกนี้ไม่ได้โขครับ เบราโดเคลียร์ก่อนครับจังหวะนี้ แล้วเป็นบอลของเชลซีครับ เชลซียังไงจังหวะนี้ได้ยิงแต่ก็ยังไม่เข้าเลยครับแล้วนากาตะได้บอลครับลูกนี้ปาดเข้ามาเอ็มบัปเป้ไม่ถึงจิ้มจิ้มแล้วยังไงโอ้โหขุกขิกกันไปมาครับตอนนี้ยังไม่มีใครได้ครับจังหวะนี้ โอ้เกือบได้เหมือนกันครับสำหรับฝั่งเชลซีครับ เอาครับตอนนี้พับสนามบุกครับเชลซีเปิดเข้ามาไม่ได้โขครับโอ้น่าเสียดายครับจังหวะนี้ แล้วบาเยิร์นเสิร์ฟไม่ใช่บาเยิร์นครับเป็นเปเช่ครับสาดยาวเลยลูกนี้ แต่ว่าบอลไม่ถึงนะครับก็ตามมาเก็บได้ครับเอ็มบัปเป้แทงลูกนี้ถึงไหมไม่ถึงครับ เบคแฮมบอกบอลมาที่เทนโน แล้วแทงตัดมาเมสซี่ 1-2 กันจังหวะนี้เบเลโดตัดได้ครับตัดได้แล้วสวนทันทีครับยังไงมากัน2คน2คนดึงจังหวะแล้วแทงเอ้าจังหวะนี้ยังไงแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ไปมือเลยครับผมฝั่งกองหลังของคุณอามีนครับจังหวะนี้โอ้คุณวานซัดนิ่มๆเลยครับ โอ้ควรที่จะดักบอลได้ครับแต่ว่าก็ไม่ดักเนาะกองหลังจังหวะนี้ครับโอ้พลาดเต็มๆเลยครับ ถ้าจบแบบนี้จะเป็นคุณวานนะครับผมที่จะได้เข้ารอบในรอบ4ทีมนะครับเดี๋ยวจ่ายมาอีกแล้วนึง จังหวะนี้ไม่ผ่านนะครับ แล้วจบสกอร์นี้ครับเป็นประตูที่เรียกได้ว่าเป็นประตูชัยเลยครับ 3-2 ครับฝั่งของคุณวาน ทำผลงานได้ เฉียบคมกว่านิดหน่อยเลยครับสำหรับคู่นี้ก็จบลงไปนะครับผม ก็ไปรอเจอเพื่อนๆในรอบ4ทีมนะครับผมฝั่งของคุณวานครับผม โอ้เรียกได้ว่าตึงจัดเลยทั้ง2คนก็ถือว่าคุณภาพทั้งคู่ครับสำหรับ2คนนี้ครับก็ไปรอเจอกันในรอบ4ทีมครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม